ครับสวัสดีท่านครับสวัสดีครับ ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนก็คงคาดหวังนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับกับเทศกาลลอยกระทงซึ่งผ่านมาแล้วก็ วันนี้เรามีการจับรางวัลจัดงานก็คงจะอยากได้รางวัล แต่กันนั้นเลยนะครับก็จอยคอยเราก็ไม่ได้บอกว่าวันนี้เรามีแค่รางวัลวันนี้นะครับเราก็ยังมีรางวัลหลายๆรางวัลที่รอคอยท่านอยู่ ท่านบางคนที่ อาจจะยังคิดว่าเอ๊ะถ้าวันนี้ฉันไม่ได้รางวัลจะมีรางวัลอะไรอีกก็มีรางวัลมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นติดตามนะครับนอกจากรางวัลนี้ผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงเพราะว่าผมมีรางวัลอีกรางวัลหนึ่งก็คือสำหรับใครที่ทำซ้ายสองขวาสองต่อเนื่องตั้งแต่เดือนนี้เดือนหน้าแล้วก็เดือนมกราเนี่ยต่อเนื่องสามเดือนถ้าไม่ได้ถูกรางวัลสำหรับที่เราแต่ละเดือนเนี่ยยี่สิบที่ แล้วก็จับทั้งหมดสามเดือนเนี่ยก็หกสิบที่ เราก็จะไปเที่ยวดูไบกันประมาณเดือนกุมภานะครับอันนี้ผมก็เตรียมจองโปรแกรมสำหรับที่ดูไบไว้แล้วนะครับเราก็จะไปดูงาน World Expo กันด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องที่อยากจะบอกด้วยว่า ผมก็พยายามดูว่าธีมเมืองเปิดเมืองเนี่ย คิดว่าเป็นอย่างไร แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยว่า จากนี้ไปเนี่ยประเทศไทยก็คงจะเป็นอะไรที่คล้ายๆกับในยุโรปก็คือ เปิดเมืองแล้วก็คงไม่ได้ปิดง่ายๆหรอกก็คงเปิดไปเรื่อยแต่ว่าลักษณะค่อยๆระวังไปเพราะฉะนั้นท่านที่ปรับตัวแล้วสำหรับสถานการณ์โควิดเนี่ยและอยู่กับโควิดได้แล้วเนี่ยก็ต้องอยู่กับโควิดต่อไปเพราะว่า จากนี้ไปเนี่ยเราก็ต้องพยายามปรับตัวในการที่จะ ดำเนินชีวิตให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องสุขภาพเรื่องการดูแลสุขภาพเนี่ยสำคัญเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จอยคอยก็อย่างที่บอกว่าตอบโจทย์เรื่องของไลฟ์สไตล์ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพดีในการที่เรามีสินค้าใหม่ๆอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะครับก็ล้วนแล้วแต่มุ่งเน้นที่จะทำให้สุขภาพเป็นสุขภาพที่ทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่ยืนยาวอย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นผมเองก็เน้นเรื่องนี้นะครับว่าการมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีชีวิตที่ดีเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญแต่ก็นั้นเลยก็เรื่องของรายได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็คาดหวังเพราะว่าวันนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องอาชีพก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็อยากมีอาชีพที่มั่นคง ก็ตอบโจทย์ในระยะยาวครับจากนี้ไปเนี่ยจอยคอยก็คงจะใช้ธีมเปิดเมืองแต่คงไม่ได้เปิดแบบเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะนะครับเราก็คงจะใช้วิธีการทำแบบเขาเรียกว่า เป็นลักษณะผสมผสานนะครับเป็นไฮบริดก็คือทั้งออนไลน์ออฟไลน์ไปด้วยเหมือนที่ท่านรับชมผมตอนนี้นะครับว่าอยู่ทางบ้านก็ ติดตามชมข้อมูลข่าวสารจากบริษัทได้และเดียวกันเราก็มีกิจกรรมเรื่องออฟไลน์ด้วย ซึ่งหลังจาก ปีนี้ปีหน้าเนี่ยเราก็คงจะมีกิจกรรมเรื่องออฟไลน์เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มจากการไปเที่ยวดูไบที่ผมพูดเมื่อกู้เนี่ยนะครับแล้วก็จะมีโปรแกรม สำหรับไปพัทยา แล้วก็ใครที่ได้มีโอกาสที่จับรางวัลแล้วก็มีรางวัลค้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดให้ก็คือประมาณเดือนมกราเดือนธันวาถึงมกราเนี่ยถ้าดูมีโปรแกรมสถานที่ว่างเราก็อาจจะมีการ มาเฉลิมฉลองมากินข้าวกันฟังดนตรีกันสักครั้งหนึ่งอันนี้ผมก็กำลังเตรียมตัวอยู่นะครับนี่ก็เป็นภาพโดยรวมที่คิดว่า เนื่องในเทศกาลลอยกระทงนะครับเราก็มีกิจกรรมอีกมากมายที่รองรับไว้ แต่สิ่งที่จะขับเคลื่อนแล้วก็เดินไปข้างหน้าเนี่ยผมพูดสั้นๆเลยแล้วกันว่า วันนี้ผมมองไปข้างหน้าแล้วก็เห็นว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปเนี่ย ไม่ว่าจะองค์กรไหนก็ดี ธุรกิจไหนก็แล้วแต่นะครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องมีการปรับตัวแต่การปรับตัวเนี่ยไม่ใช่ว่า พูดว่าปรับแต่ไม่ได้ปรับ คำว่าปรับหรือเปลี่ยนเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่คู่กัน ถ้าเราได้แต่ปรับแต่เราไม่เปลี่ยนเนี่ยเราพูดว่าเราจะปรับแต่เราไม่เปลี่ยนเนี่ยแต่เปลี่ยนแบบไหนล่ะที่เปลี่ยนและตอบโจทย์ สังคม ยุคนี้ที่เป็นสังคมที่เป็นเรื่องของการ ทำธุรกิจแบบใหม่ที่เป็น New Normal เนี่ยที่ผมพูดเมื่อปีที่แล้วตั้งแต่ มีนาเมษามาผมพูดว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ New Normal ว่าจะเป็นเรื่องของ New Society นะครับ New Product หรือจะเป็น New Money หรือว่าจะเป็น New Brand จะเป็น New Touch ก็คือเป็นเป็น Trustless หรือจะเป็นความไว้วางใจแบบใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะต้องทำให้ผู้บริโภคหรือผู้ที่ เข้ามาอยู่ในธุรกิจเนี่ย ได้เห็นพ้องต้องกันว่าอะไรคืออนาคตที่มันจับต้องได้และอะไรที่มันสามารถที่จะทำให้ทุกคนเนี่ย มีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบที่สามารถขับเคลื่อนแล้วก็ได้ประโยชน์ร่วมกันแม้นผมจึงพยายามปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้มันอยู่ในสิ่งที่ผมมองไปข้างหน้าแล้วมองว่าการที่จะปรับเปลี่ยนเนี่ยก็คือการให้ทุกคนมีกิจกรรมการมีส่วนร่วม การเข้ามาร่วมมือกัน จะเห็นว่าในภาวะโควิดเนี่ยเวลาที่มันมีเรื่องของการที่เขาพูดถึงเรื่อง precaution ว่าต้องพึงระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยทุกคนมีระยะห่างพูดถึง distancing เนี่ย พอห่างไปนานๆมันก็เลยห่างเหินไปด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ถ้าเราจะไม่ห่างเหินก็คือว่าอะไรที่มันจะ tracking ก็คือการติดตามการประเมิน การค้นหาถึงสิ่งที่เรายังขาดอยู่ และอะไรที่เราจะสามารถทำให้เราเกิดการพัฒนาหรือปรับปรุงให้เราเนี่ยมีศักยภาพทั้งองค์ความรู้ทักษะที่เพิ่มพูนเพิ่มขึ้นนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดเลยที่เขามักจะพูดว่าวันนี้ต้องปรับตัวเนี่ย นักวิทยาศาสตร์หรือว่านักวิเคราะห์หลายคนก็ลงความเห็นตรงกันครับว่า วันนี้นะครับความชาญฉลาดในแง่ของไม่ว่าจะเป็น ไอ คิว อี คิว อะไรก็แล้วแต่ แต่เขาพูดอีกคำหนึ่งเขาพูดคำว่า adaptive quotient ก็คือเรื่องของ เอ คิว การที่เราจะมีความชาญฉลาดในการปรับตัวเนี่ยหัวใจสำคัญ แต่การปรับตัวเนี่ยไม่ได้บอกว่าเอ้ยเราจะปรับในทิศทางที่เราอยากจะปรับนะ ต้องปรับในสิ่งที่คิดว่ามันตอบโจทย์โลกสมัยใหม่ด้วย แล้วก็ตอบโจทย์ในบริบทก็คือภาพองค์รวมเนี่ยขององค์กรด้วยที่จะไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นการตอบโจทย์ในยุคใหม่เนี่ยก็ต้องเน้นว่าจะทำอย่างไรจะปรับตัวแบบไหนคำว่า adaptive คือการปรับตัวแบบไหน ปรับที่ที่ว่านี้ก็คือว่าการปรับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถ reform ก็เรียกว่ากลับมาฟื้นฟูตัวเองแล้วก็เปลี่ยนลุคใหม่ ไม่ได้ทำแบบเดิม เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมก็มีแผนงานเยอะแยะมากมาย แล้วก็รู้แล้วว่าโจทย์ที่เราอยากจะขับเคลื่อนเนี่ยเราจะทำอย่างไรที่ทุกคนมีส่วนร่วม แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถใช้เป็นเครื่องมือแข่งขันได้ต่อไปนะครับ นั้นผมก็จะเน้น สาม เรื่องแหละครับ ก็คือเรื่องของการมีสินค้าใหม่นะครับ Product ที่พูดถึง New Product ที่เป็นนวัตกรรมมากขึ้นนะครับ ก็อยู่ระหว่างการขออนุญาตคิดว่าไม่นานเกินรอนะครับ เมื่อได้แล้วก็น่าจะเป็นช่องทางใหม่ๆ เป็นตลาดใหม่ๆ เรื่องที่สองเรื่องหลังบ้านเรื่อง process เนี่ยเราก็พัฒนาอยู่นั้นจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นฉากสีสัน หรือการทำธุรกรรม หรือการสื่อสารกันที่เราพูดคุยกันนอนตอนนี้นะครับ ทุกคนฟังผมอยู่เนี่ย ในอนาคตเนี่ยเราจะเห็นว่าโลก Metaverse นะครับที่เราพูดถึงว่า Facebook ก็เปลี่ยนเป็น Meta ไปแล้วเนี่ยแต่โลก Metaverse ก็คือเรื่องของการที่เราสามารถเห็นผ่านหน้าจอ แต่ที่เขาพูดถึงก็คือการมองจากแว่นตาเนี่ย แต่ถ้าวันนี้ท่านเองก็มองผมเนี่ย จากโลก Metaverse เหมือนกันไกลๆผ่านจอที่ไม่ได้จากแว่นตา แต่มองผมอยู่ในมิติของโลกเสมือนจริง ที่ผมอยู่บนฉากเวที แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยนะครับ เราเองก็จะมีการจัดงานนะครับ สำหรับการมอบรางวัลสำหรับชาวต่างชาติลองทำว่าเราอยู่คนละที่แล้วเหมือนมามอบรางวัลกันเนี่ยเหมือนอยู่ในฉากเดียวกันเราทำได้อย่างไร ก็ติดตามชมด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราพัฒนาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสาร แล้วเรื่องของการชำระเงินที่วันนี้เรามี e-wallet เราพูดถึงเรื่องของการที่เราจะทำให้สินค้าไปถึงที่ปลายทางผู้รับเราก็ทำแล้ว เพราะฉะนั้นเหลือบริการหลังการขายที่ผมอยากจะยกระดับให้ทุกคนเนี่ย สามารถมีศักยภาพหรือมีองค์ความรู้ที่เพิ่มขึ้นเขาเรียกว่าทักษะที่ดีบวกกับความรู้ที่ดีนำมาซึ่งความมั่นใจแล้วก็การปรับตัวที่ได้ดีในภาวะอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นหลังบ้านทุกๆภาคส่วนเนี่ยเราก็ทำแล้วก็รวมไปถึงการ พัฒนาที่เป็นเรื่องของ โครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นสาขาเนี่ยถ้าพูดถึงสาขาเนี่ยรูปแบบใหม่ของสาขาตอนนี้มันก็พยายามมองนะครับ ยังมีเป้าหมายเดิมไม่ว่าจะเป็นที่ชลบุรีก็อยู่ระหว่างการเจรจากันว่าจะปรับแบบแบบไหนอย่างไรให้เหมาะสมเข้ากับสถานการณ์นะครับเชียงใหม่เชียงเชียงรายเชียงใหม่นี่ผมก็วางแผนอยู่นะครับแล้วก็กำลังคิดว่าก็คงต้องทำเหมือนกันแต่รูปแบบการทำธุรกิจคงไม่ได้เป็นการทำแบบสาขาแบบเดิมคงต้องทำเป็น สาขาที่กึ่งกึ่ง community mall มากขึ้นคือลักษณะให้คนเข้ามาใช้บริการเป็น co-working space ใช้ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารการใช้ชีวิตร่วมกันการทำกิจกรรมร่วมกันแต่ไม่มุ่งเน้นเฉพาะคนขายตรงอย่างเดียวจะเป็นแพลตฟอร์มที่เป็น Open Architecture เปิดกว้างให้คนเนี่ยใครๆก็เข้ามามีส่วนร่วมได้อันนี้แหละครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าได้ตลาดใหม่ๆแล้วก็ทำให้คนเข้ามาแล้วก็รวมถึงที่พนมเปญด้วยนะครับก็ ฝากผู้จัดการสาขาไปแล้วนะครับแล้วก็วันก่อนก็คุยกับคุณก้องด้วยว่าอยากจะไปดูซิสถานที่ตรงไหนมีก็อาจจะสร้างสักที่หนึ่งเพื่อให้พี่น้องสมาชิกชาวจากกัมพูชาเนี่ยได้มีโอกาสใช้สถานที่ได้มีโอกาสใช้ สังคมร่วมกันสำหรับแพลตฟอร์ม เจ เอ็น ซี ที่เราออกแบบเนี่ยทุกคนจะได้มีส่วนร่วมมากขึ้นแล้วก็อยากจะไปเจอนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ทีมเปิดเมืองมาแล้วเราก็ คาดหวังนะครับแล้วก็หวังว่าจากนี้ไปเนี่ยเราคงได้ไปเจอกันพบปะกันฉะนั้นก็ฝากไว้ครับสำหรับสิ่งที่อยากจะบอกก็คือ การที่เรามีโปรโมชั่นก็ดี การที่เรามีกิจกรรมก็ดี มีโอกาสก็มาร่วมกันครับเพราะว่าเรามีโอกาสใช้ชีวิตร่วมกันมันก็คือความสุข มนุษย์เราอยู่ก็เพื่อหาความสุขนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นความสุขก็ไขว่คว้าครับก็ไม่ต้องไปเครียดมากนะครับการมีสุขภาพดีๆการมีลมหายใจอยู่ยังเดินเหินได้มีเงินใช้มีความสุขนั่นแหละครับดีที่สุดแล้ววันนี้ เจ เอ็น ซี ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสสิ่งเหล่านั้นผมก็พยายามตั้งใจนะครับก็หวังว่าสิ่งที่ได้บอกวันนี้แล้วก็สิ่งที่ได้พยายามจะทำถ่ายทอดถึงความตั้งใจเนี่ยก็หวังว่าจะเป็น ส่วนผลักดันหรือว่าเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ